แนะแนวทางเลขเด็ด ประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันออกพรรษาได้ผ่านพ้นไปแล้วช่วงนี้เป็นช่วงทำบุญทอดกฐิน ซึ่งเป็นบุญที่ใหญ่มาก ระยะเวลาที่เราจะได้ร่วมบุญนี้ก็เป็นเพียงระยะเวลาสั้นๆแค่หนึ่งเดือนนับจากวันออกพรรษา การทำความดีสั่งสมบุญจะหนุนนำให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรืองไปทุกภพทุกชาติ ส่วนในชาตินี้เราก็ยังมีบุญและกรรมจากการกระทำในชาติที่แล้วเป็นตัวชี้นำทางชีวิตของเรา เอาละครับเรามาเข้าเรื่องที่ทุกคนรอคอยกันดีกว่าครับ เรามาดูกูรูท่านแรกกันเลยนะครับว่าในรอบนี้ท่านมีอะไรเด็ดๆมาเป็นแนวทางให้ทุกท่านบ้างกับพระอาจารย์ยนต์คาถาทะลุเลขมาดูกันเลยครับว่าท่านส่งเลขอะไรมาให้เป็นแนวทางบ้าง ได้พบกับคาถาทะลุเลขไปแล้ว เรามาพบกับทายาทผู้สืบต่อวิชาต่างๆจากอาจารย์สงวนกันต่อเลยว่า งวดนี้อาจารย์แก้วจะมีอะไรเด็ดๆมาฝากพวกเรากันบ้าง
ครับสวัสดีครับพี่
อ่าเป็นไงบ้างตอนนี้ถึงไหนแล้วกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
อ๋อก็
ยังเลย
เพียงนี้ก็ช่วงนี้ก็รอ รอให้ดินมันแห้งครับ
ทำไมฝนมันตกเยอะหรือไงถึงลองรอดินแห้ง
ตกมันตกเยอะ น้ำมัน ยังท่วมทุ่งอยู่เลยครับ
เหรอแต่ว่าตรงตรงของเราเนี่ยไม่ท่วมใช่ไหมถนนถนนอะไรไม่ท่วมใช่ไหม
ครับ มันทางทางที่เข้าไปเอามัน ที่ที่เก่านะครับทางที่เข้าไปเอา ของมัน มันเข้าไปเอามันได้แต่แต่ที่ที่ใหม่นี่ไม่เป็นไรครับ
อ๋อยังยังมีของข้าวของยังตอนนั้นยังเหลืออยู่อะที่จะเข้าไปไม่ได้อะ
ครับเยอะครับ
เหรอ
ยังไม่ได้เคลื่อนย้าย
เหรอ
เคลื่อนย้ายเพียงนิดเดียวเองครับ
อาจารย์แก้ววันนี้มีเลขอะไรสวยๆ
วันนี้มี ห้าสามสามห้าครับ
ห้าสามสามห้าอืม
ครับแล้วก็ไอ้สามตัวก็แปดสามห้า
แปดสามห้า
ครับ แล้วก็ เก้าศูนย์
เก้าศูนย์อืม
เก้าสอง
เก้าสอง
แปดแปดสี่
แล้วก็ แปดแปดสี่ครับ
แปดแปดสี่อ๋อแปดแปดสี่นี่ของอาจารย์ดาวันนะ
ครับ
แปดสี่แปดห้าแป
พอดีไป
<laughs>
ดนี่แหละค่ะ
พอดีไปไปทำพิธีดอนปู่ตาเมื่อวานครับ
ที่ไหน เหรอที่ไหนที่ไหน
ตอนนี้ผมอยู่บนครับ
อ๋ออยู่อุบลเหรอเนี่ย เหรอ
ครับอยู่บ้านลุง
อืม
พอดี ทำบายศรีไปถวาย
ฮะ
หลวงปู่ หลวงปู่หลวงปู่ขานที่ภูมโนรมครับ
เหรอ อ๋อเหรอหลวงปู่อะไรนะ
หลวงปู่ขานครับมีพุทธาภิเษกวันที่สามสิบเอ็ดครับมี มีพระอาจารย์สุริยันหลวงปู่ขานแล้วก็หลวงปู่ศิลาแล้วก็
เออ
หลายองค์ค่ะ
หลายองค์ครับประมาณสิบสามองค์ครับพระมาจากฝั่งลาว
โอ้ หลวงปู่ศิลาจะจะไหวเหรอหลวงปู่ศิลาเห็นว่าอาพาธไม่ใช่เหรอ
ฝั่งลาวก็เยอะครับ
ทราบเหมือนกันค่ะ
ไม่ผมไม่รู้เหมือนกันก็ในในป้ายก็ครูบาที่ที่ดูแลหลวงปู่ขานอยู่ท่านบอกมา
อืม อืมฮะ
คาดว่าน่าจะวัดแตก
เหรอถ้าหลวงปู่ศิลามาวัด
ครับเยอะเยอะมาก
วัดแตกแน่
ครับเพราะว่า พระมาจากฝั่งลาวด้วยครับ
เหรอ งานงานอะไรนะย้ำอีกทีที่งานอะไร
งานพุทธาภิเษกเหรียญ
เหรียญอะไรหลวงปู่ขานเหนือดวง
เหรอ
ชีวิต
เหรียญพลิกชีวิต
แล้วก็มาต่อกันที่อาจารย์แอดหรือฤาษีแอดสำหรับในงวดนี้อาจารย์แอดให้เลขจากเตียงคนไข้กันเลยเพราะว่าท่านกำลังป่วย เรามารับฟังไปพร้อมๆกันครับ หวยงวดนี้งวดนี้คิดว่าเลขอะไร ที่พอจะมีเขาอ่ะ
งวดนี้ก็น่าจะเท่าที่ดูดูฟันธงก็น่าจะเป็นสามเจ็ดสี่
สามเจ็ดสี่
สามเจ็ดสี่แล้วก็สองตัวก็เจ็ดสี่
เจ็ดสี่ อืม
นะฮะก็ลองดูลองเสี่ยงดู
อืม
คิดว่าน่าจะเข้านะงวดนี้
เหรออืมโอเคงั้นพักผ่อนแล้วกัน
เจ็ดสี่
มาต่อกันที่อาจารย์คมบางนาผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยเฉพาะครั้งนี้อาจารย์คมจะวิเคราะห์ออกมาแม่นแค่ไหนจะเป็นสองตัวหรือว่าสามตัวตรงหรือไม่เรามารับฟังกันเลยครับ
แนวทางวันนี้นะ
อ่าโอเค
สามสามตัวบนสามตัวบนสามตัวบน
สามตัวบนอ่ะ
หกเจ็ดศูนย์
หกเจ็ดศูนย์
ห้าเจ็ดศูนย์
ห้าเจ็ดศูนย์
ห้าเจ็ดแปด
ห้าเจ็ดแปด
หกเจ็ดหนึ่งสี่หางตรงๆอ่าแล้วก็อ่าบนแล้วก็สองตัวนะ
สองตัว
ข้างล่างตัวเดียวเลยข้างล่างอ่ะศูนย์ห้าเม็ดเดียว
อืม ศูนย์ห้า
ครับข้างบนอ่ะเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดแปด
อืม อ๋อ
วันนี้ก็ขอให้ลูกศิษย์ถูกเยอะๆ
สำหรับหลวงตาวันชัยอีกาดำ ช่วงนี้ท่านติดกิจ ไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์ก็เลยส่งเป็นแนวทางมาให้มารับชมกันเลยครับ สุดท้ายที่หลายๆท่านรอคอยหลวงปู่เทพที่เชี่ยวชาญในวิชาลึกลับที่พวกเรามองไม่เห็น อีกทั้งยังเป็นพระที่ปฏิบัติตนแบบพอเพียง ทุกสิ่งทุกอย่างที่สถานปฏิบัติธรรมท่านลงมือทำเองหมด ในคลิปนี้หลวงปู่เทพจะมาชี้แนะแนวทางอะไรให้กับเราบ้าง และจะตรงเป้าแค่ไหน เรามารับฟังหลวงปู่เทพกันเลยครับ ฮัลโหลนมัสการครับ
เออ
อ๋อโหวันนี้ยุ่งทั้งวันย้ายบ้านไม่มีเวลาเลยมีช่วงว่างหน่อย
นั่นบอก
ครับผม
อันนี้ก็ส่งรูปไปให้ดูนั่นแหละไอ้ช้างมันตกมันเนี่ยมันหลุดโซ่มา
เออ แล้วมันไม่มันไม่ไม่ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ใช่ไหมเนี่ย
มันวัยรุ่นช้างวัยรุ่นมันชอบตัวเมียที่นู่นแหละ
เหรอ อ๋อ
มีโยมเขาก็มาเล่นที่วัดแล้วอยู่นี่ก็เลย
อืม
มันไปมันมันเดินมามันเดินมาแล้วมันก็ไปกราบหลวงปู่มั่นที่ลูกที่วาดตั้งไว้แหละ
เหรอ
ลูกท่านลูกลงว่ากราบหลวงหลวงปู่หลวงตามหาบัวด้วย
เหรอ
เนี่ยโยมไปขายลอตเตอรี่เสือกไปแอบอยู่ห้องใต้ดินนะ
<laughs>
แล้วทีนี้มันก็ใช้งาไปแทงเสาเหล็กนี่เกือบงามันหักไอ้งาเล็กๆอ่ะ
เหรอ
เอออะไรทีนี้มัน มันถอยไปมันเห็นช้างปั้นเนี่ยมันจะชนช้างตัวเล็ก
เหรอ
เออ
เออ
มันมันยกมันยกช้างขึ้นแต่มันไม่ล้มช้างอาตมาไม่ล้มหรอก
เออ
ทีนี้ว่าเฮ้ยมึงอย่าไปทำอย่างนั้นนะ
<laughs>
เออทีนี้เอาแตงลูกหนึ่งให้โยนมันกิน
อืม
มันก็กินมันก็กินน้ำกินน้ำแล้วมันก็ ไป ไปเล่นไก่ตัวใหญ่นี่มัน มันรู้ภาษา
เหรอ
ไปเถอะไปไปไปมันก็ไป
อืม
นี่ผู้ใหญ่ไปโทรเจ้าของมันมาก็ถ้าไปทำมันพวกพวกมันจะไปไปเอาเอาเอาหัวไปดึกดึกไอ้เสาไฟฟ้าเลยนาลิชัย
เหรออืม
โอ้ย
แล้วเจ้าของก็มาตามเหรือไง
เออ เอาไปแล้วไป
เหรอ
เมื่อวานสองวันนี่แหละ
อืม
เอาไปว่าหลวงปู่ตรงไหนมันเสียหายบ้างมันจะเสียหายโอ้ยล้านเอ้ยเสามันงอนิดเดียวไอ้เสาห้องใต้ดินนี่แหละ
<laughs>
เสานอกๆ <laughs> ไม่ยุ่งกันหรอก
อืม
โอ้งวดนี้
ครับ
งวดนี้ได้ หนึ่งสี่เด้องวดนี้เด้อ
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่ก็สองศูนย์
สองศูนย์
เออนั่นแหละแค่นั้นแหละ
โอ้ ครับผมเอ่องั้นไม่รบกวนหลวงปู่แล้วครับนมัสการครับ
เอาเจริญพร เออเอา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  ขอให้ร่างกายแข็งแรงทุกคน
ครับ ทางนี้และทางนั้นขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละท่านแล้วนะครับ ท่านเลือกด้วยตัวของท่านเองว่าเลขใดจะนำพาโชคลาภมาให้กับท่าน แต่อย่าลืมนะครับทุกครั้งผมขอย้ำเสมอเลยว่าเอาแค่สนุกสนุกอย่าเพิ่มความลำบากให้กับตนเองและคนรอบข้าง แล้วเจอกันใหม่ในอีกสิบห้าวันซึ่งในครั้งหน้าทางช่องอาจจะมีอะไรเด็ดๆมาให้กับทุกท่านได้ตื่นเต้นและลุ้นไปด้วยกันอย่าพลาดอย่างเด็ดขาดพบกันใหม่ในวันที่สิบห้าพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดขอให้ทุกท่านโชคดีครับ